สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้องหมดสุขูทุกคนจ้า
เมนูสนุกตำหุ่งนะจ๊ะพี่น้องตำหุ่งใส่กุ้งใส่หมึกแล้วก็ใส่เห็ดเข็มใส่บักถั่วพี่น้องใส่สารพัด
บวงเอามาในบวง ตอนตามตอนเห็ดคลิปเห็ดแล้วบ่ได้ถ่ายด้วยจ้าพาดังแหน่พ้นตกห้ากะเศร้าพี่น้อง
ตัวหากระเซ้าเห็ดคลุกคลุกเปียกพี่น้องสนุกอะ
พ้นเศร้าแล้วก็แดดออกพี่น้อง
โอ้ เบื้องหลังก็หู้ยังเปียกแข้งฝน
ป้ากะอู้เข้ามาแล้วพ้นตกห้ำปลาแห้ง ตำหงปีปลาแห้งเลยจ้า
ตำรวมมิตรพี่น้องเลย
เอามาหงใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่เห็ดเข็ม ข้าวกินผักค่ะ
อืมข้าวผักอะไรแม่
ไปเห็นนะ ใกล้ใกล้ แดดออกอ่ะ
ไก่ในเฮือนนี่บะ
อืม มันบินออก
ผู้ที่กินในสามสี่ตัวนะ ผู้ที่อบฟาง ที่ต้มเปรี้ยว
อืมเพื่อนกับแม่ค่ะ ต้นหมกแสงมันก็ให้เรากับเอาพริกงมเลย อันนี้แบ่งไว้ให้บ่าวแพรนะจ๊ะพี่น้อง
มายามได้บ่แพ้กัน
กำลังมา จะถามเนี่ยว่า คนเศร้าตก จะซื้อเมื่อเพิ่นว่า แล้วแล้วสงสัยแล้วแล้วไปดึงสายไฟซอยลุงอยู่บ้านทางงาม
มันตก ปากงิ้วก็ดึงเข้ามาแม่นในพี่น้องเนี่ยพ้นหำ
เจ๊
งิ้วยังบ่แห้ง
อืมเห็นหน้ามา
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาไป เจ๊ กินแล้วจะเกลือจ้ะ คนกินก้อนมากินน้ำล้าง มันตั้งกับเพิ่มข้างนอกจากหน่อยพอดี
อ๋อเนี่ย
อืมสีมันกระจ่าง ต่าง
มันเข้มหรือขมนะ
อืม
ไม่แห้งทำเข้มหรือขม มันช่างให้
มันยังแห้งมาภาคอย่างพอดีเลยนะเนี่ย มันแห้งข้าว
อืมมาเสร็จปลาแดดเดียวห้องบ่แดดเดียวทำได้เครื่องแดดหนึ่งพ้นตกใส่พี่น้อง
บอกมาเขาจึงผล มันก็ผลยังแงะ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 
กินหมกข้าวนี่ลูก
มาจ้าพี่น้อง เอฟ ซี มันทุกคู่ทุกคน
ให้หมกไปค่ะ
ใส่เกลือ
เพื่อช่วง บ่มีพักเนาะ
บ่เผ็ด
อืมอย่างเจ้ายานเพชรของนางก็อยู่ค่ะ
มันบ่เผ็ด กินโบราณนี่เบิ้งที่ป้อนในร้านเนี่ย
กินนี้ดอกสิ
ต่างกินกินบ่
อืมเก่งเก่งเท่าอีดอก อืมเกิดหมอมา
มาสิมาไปข่าวเลย
ทำไม่หรอ
เฮ้ย
สบายดีป้าลุง
เอาข้าวนี่
เอ๊ะ
คือสิยานเบื่อนี่ตู่ อื
เอาบุกค่ะ
ม
ไก่ไก่
บวง
ไก่ไก่ได้มาพี่น้องเอ้ย
อันนี้อันนี้ อันนี้กินนี่แม่เข้าให้กิน
ฝนตกเปียก
คือสิยานเบื่อนี่ตู่
มากิน
กินกินน้อง
มาเด้อกินข้าวเด้อ ข้าวเที่ยง
มือมือเฉลี่เฉลี่
อีเป้ให้ให้มันกินนี่นะให้มันน้องนะ
ลูกไก่ อะไรแบบ
ไม่คน
อืม
หายไปเลยตัวน่ะ
แล้วสิ่งจะเชื่อมมันดำเป็นเสือให้น้ำไม่ไหว ไม่ทำทะเลหัว ว่าความวับดูเล่น้ำหลัง
อืม
ต้นนี่สั่งจักคนชวนคนโต
อืม
คิดว่าแหละมันติ
อันเนี้ยปลาเนี่ย
กินด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไก่กับพวกไก่
ซูชิไก่เชือดว่าจัง
มันกว่ามันไล่แมงกระเบือในมุ้งครับ
วัดหมูขาดก็แห้งเลยนะ
ควันฟุ้งนะฮะ
คนพุ่งเหรอ ลมปิ้วกับ
นั่นเน่าป้า
ลมพัดกับปิ้วออกมาได้นะคะหมูไม่อยู่นั่นนี่เลยอ้วนอ้วนไปอ้วนมาอย่างนี้
นก ลูก
ย้อยนะวะ
จากนกจากมกตู่
อืม เอาจกกินเองค่ะจกกินเองวะ ร้อนผมบอกกินจกกินเองพี่น้อง
อะไรอะ
อ่า
อะไรอะ
อ่าอ่า
อะไรอะ
เดี๋ยวมันนั่งไกลเอื้อย
มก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 เออเออ ป่าหุ้มพี่น้อง เห็ดปลาแดกเห็ดแห้งเห็ดปลาส้ม
โดย โดย
จ้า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 
อืม
อานา ดูเจ้า
ปลาเครื่องแดดมันปลาแดดเดียว
แม่
โดย
แม่
หืม
ไข่มุกกินกุ้งไข่มุก ตัวปลาหมึกพี่น้องเอ้ย
อันนี้
มาเลย
ชมเชยชมเชย แซ่บบ่ หืม
เฮ้ยพี่น้องกินข้าว เนี่ยตัวจริงกับในกล้องอะ
ไป
ตัวจริงกับในกล้องว่ะตัวจริงคนแรกกล้องคนขาว
ได้นะแม่มามาพัน
บ่ ลูกใจไปไหม
ตั้งไว้ลูก
อืมไม่ได้เยอะไปก่อน
หน่อยเชี่ย
อีดำ
อืม
อีดำน้ำตาอีดำนี่แทน
ทำบ่เนี่ย
เป็นเลยหมดอาปากเนาะไม่เอ็นชิมเนาะ
ข้าวคงรุ้ง
เราลง
ยัง เข้าบ้านลงมาเป็น พวกเขากินพวกแห้งที่ เครื่องเชื่อจอดนะเขาหาขึ้นมา บักมาหามา ไม่เห็นไหม
มาแล้วยำไปผมยำเมื่อเพื่อนมันขวางบ่มาพี่
อืม อ่ะ
เมื่อเอาข่าวน่ะมากินนะ ปิ้งปลาแล้วก็ชุ่มกันนะเหรอ
อืม
พ้นแต่สิหันไปเลย
โอ้ยตื่นเด้ อืม
เป่งจ้ะ
เป้สมซื่อวะลูก
หมดกับพ่อหมดจักมาจะสิได้ ไม่คนคนจะ
บ่วงนี่นะ
อันนี้
ซื้อมาสิยำ ตัวแรกเลยยำเนาะบอกแพนมา บอกแพนมาเพิ่นยำ ก็เลยแบ่งตำครึ่งหนึงไว้เพิ่นยำครึ่งหนึง อยากเข้า
อืมเอาไปกัดหมูก็ขาดเด้อ
อืม
ไปตีจะเลย
มักคิดว่า
เออ ดื้อแท้
กินได้สัก
อย่ากัดหัวหน้าหัวนมนั่นอันนี้ก็กัดเข้าใจแท้ทำกัดกับอีมูมู กัดแล้วก็ตัวเองกินเองแล้วมันขาดแล้วบนนี้
อืม
มันมีหัวนมเป็นตัวใด ตัวจะกัดเข้าใจเลยได้แขวเต็มปากได้
บอกกินข้าวเหรอ กินแต่นมเหรอ
เอาเนี่ย กิน อืมกิน อืม พบมือตัวเองหมดหรอก พบมือตัวเองแผ่เตาให้อือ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 
คลิปนี้มาฮอดนี่กะลาพี่ลาน้องไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุ๊ก
อันนี้ลูกอ่ะ อันนี้ซีนนี่
บ่าวแพนของขยันไม่จีบบ่แอร์ด้วยจ้าลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย
ลาก่อนบ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบาย